สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้ประมาณ สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อยากหาข้อมูลด้วยตัวเอง เพราะว่าอยากจะหายจากไอ้โรคนี้ไวๆครับผม ก็คลิปส่วนใหญ่ที่ผมทำเนี่ยเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนอ่ะ ต้องบอกว่าผมนำข้อมูลมาจากเว็บต่างประเทศนะครับผม ก็ แต่ว่าผักที่ผมจะนำมาพูดในคลิปนี้เนี่ย ผักตำลึง ผักยอดฮิตประจำบ้านเราเลย เดินไปทางไหนมันก็ขึ้นมันก็งอกตามกำแพงบ้านตามหน้าบ้านตามหลังบ้านนะครับผม แต่ว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้ไหม คือโดยปกติเนี่ย ผักบางผักหรือผลไม้บางชนิดอ่ะคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินไม่ได้นะ เช่น มะนาวอ่ะกินไม่ได้ อ่าถ้าเป็นผักก็มะระกินไม่ได้อ่ะแต่ว่าตำลึงเนี่ยมันกินได้ไหมผมต้องบอกว่าตอนแรกอะผมก็หาข้อมูลตามเว็บต่างประเทศตามปกติ แต่ต้องบอกเลยว่า ตำลึงหาไม่ได้เลยครับผม อาหารมันคงผักนี้มันคงขึ้นแค่ Southeast Asia อะไรอะ ตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านเราอะครับผม อินโดนีเซีย พม่า ลาว กัมพูชาอะไรมาเนี่ย แต่ว่าตำลึงเนี่ยไม่เจอในแทบจะไม่เจอในเว็บต่างประเทศเลยครับผม ถ้าหากเจอนี่คือเป็นการเจอข้อมูลแบบ วิธีปลูกวิธีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เจอค่า พี เอช เลยครับผม คือคลิปของผมเนี่ยจะพูดถึงค่า พี เอช บ่อยมาก ค่า พี เอช คือค่าวัดความเป็นกรดหรือความเป็นด่างนะครับผม ถ้าหากชิ้นนั้นเป็นกรดเราก็ควรเลี่ยงใช่ไหม แต่ว่าผมไม่สามารถหาตำลึง หาเขาเรียกว่าอะไร หา พี เอช ของตำลึงได้เลยครับผม เพราะว่าไม่มีไม่มีเว็บไหนบอกไว้เลย แต่ว่าก็ต้องบอกว่าอ่ะผมบอกเลยนะ ตำลึงอ่ะกินได้ไหม คนเป็นกรดไหลย้อนก็ต้องบอกว่าตำลึงอ่ะกินได้ กินได้ครับผม เพราะว่าตำลึงอ่ะมันมีไฟเบอร์ ไฟเบอร์คืออะไร ไฟเบอร์คือกากอาหารครับผม คือคนที่กินไฟเบอร์หรือกินกากอาหารเนี่ย จะทำให้ขับถ่ายคล่องขับถ่ายง่ายทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ให้กระเพาะอ่ะมันมันแบกภาระไว้เยอะ คือคนที่เป็นกรดไหลย้อนหากเรากินอะไรใช่ไหม ไม่ว่าจะย่อยง่ายย่อยยากก็ตาม กรดอ่ะมันจะมีกรดอ่ะที่เอาไว้ย่อยอาหารอยู่ แต่ว่าอาหารอย่างที่มีไฟเบอร์สูงเนี่ย มันจะทำให้แบบ ย่อยง่ายกว่าปกติอะผม ไม่ได้สร้างภาระให้กับกระเพาะมากเกินไป ดังนั้น กินตำลึงเนี่ยขับถ่ายง่ายขับถ่ายสะดวก มันก็สามารถบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้ อ่ะ ดังนั้นตำลึงอ่ะมีไฟเบอร์ มีกากใยสูง คนเป็นกรดไหลย้อน กินได้ครับผม มั่นใจเลยว่ากินได้ เอาไปต้มอะไรได้แน่นอนครับผม แต่ถ้าหากตำลึงเนี่ยตำลึงตามกำแพงตามปลูกขึ้นมาตามหน้าบ้านเนี่ย ก็เอาไปล้างให้สะอาดก่อนดีกว่านะครับผม เพื่อความชัวร์ โอเค confirm อีกทีนึงตำลึงกินได้ กินได้แน่นอนครับผม มีไฟเบอร์ช่วยช่วยเรื่องกรดไหลย้อนด้วย แล้วก็มันยังช่วยในเรื่องอย่างอื่นอีกมากมายเลยนะผม แต่ว่าคลิปนี้ถ้าผมเรื่องกรดไหลย้อนตำลึงกินได้แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับกรดไหลย้อนอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ก็ลองถามผมมาดูนะครับผม อันไหนที่ผมยังหาอยู่ก็ผมจะผมผมก็ต้องบอกว่าผมหาอยู่นะหาข้อมูลอยู่นะ เพราะว่าบางที มันก็ต้องหาหาข้อมูลนะถ้าผมพูดผิดไปผมก็กลัวให้ข้อมูลผิดไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ